เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็กำลังจะไปเจอพี่อูอีกครั้งหนึ่งนะ ก็จะเป็นการลองชุดครั้งที่2ของเตยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีอะไรคืบหน้าไปบ้างสำหรับชุดของเตยนะคะ แต่ตอนนี้เรากลับมาที่ตรงนี้ก่อนดีกว่าค่ะทุกคน ทาดา ครีมชายบายนะคะ สิ่งนี้เตยได้มาประมาณ2วันแล้ว ก็ใช้มาประมาณ2ครั้งแล้วนะคะทุกคน ซึ่งอยากจะมารีวิวให้ทุกคนดู เนื่องจากว่าเป็นเจ้าสาว ถ้าจะรีวิวครีมชายบายมันก็คงไม่ผิดอะไรนะคะทุกคน <laughs> ทาให้ดูกันเลยนะคะ เนื้อสัมผัสนะคะ ให้ดูอ่ะนี่ เนื้อสัมผัสเขาบางเบามาก แล้วก็แบบซึมเร็วนะคะ ครีมตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะทุกคน แล้วเวลาใช้ตอนเช้าอ่ะ คือแต่รู้สึกว่าครีมเขาเนี่ยมันสามารถแบบ เหมือนเป็นเบสได้นิดนึง คือมันสามารถทำให้แต่งหน้าได้ติดทนยิ่งขึ้นนะคะ และครีมนี้นะคะ เขาช่วยผลัดผิวเพื่อแบบเหมือนเตรียมความพร้อมผิวให้เรานะคะ แล้วช่วยทำให้ผิวแบบมีความฉ่ำๆ ความฟูๆ มีผิวแบบสุขภาพดีเหมือนผิวแบบอิ่มน้ำหน่อยๆนะคะ และสาวๆคนไหนที่มีรอยฝ้ากระหรือว่ารอยสิวนะคะ ก็ไม่ต้องกังวล ครีมนี้เขาก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่าชายบาย ช่วยคุณได้ค่ะ หรือใครที่ไม่ได้เป็นเจ้าสาว แต่อยากดูแลผิวตัวเองให้ดุจดั่งการเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเนี่ยก็สามารถใช้ครีมนี้ได้เหมือนกันนะคะ คือมันมีความแบบกลิ่นอ่อนๆ แล้วก็ซึมเร็วมากอะให้ดูความผิวนะคะ หอมมาก
จะไปได้ยัง
ไปได้นะยังไม่ได้แต่งหน้า แสดงว่าสวยเลยเหมือนแต่งหน้าแล้วอย่างเงี้ยเหรอแค่ทาครีมมาเนี่ย
เขาไม่
บ้าแค่ทาครีมมาเนี่ย เฮ้ยจริงเหรอพี่ปั๊บ
เขาไม่ให้จังหวะเราพูดด้วย
<laughs> โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านพี่อูค่ะ